ในหนังเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหนังเหนียวมากครับ
หนังเหนียว
คงกระพันชาตรีตลอดเรื่องแล้วเก่งมากอ่ะ
อันนี้เล่าถึงบรรยากาศที่อันนี้เป็นที่ไหน
ผู้กำกับครับผู้กำกับบอกว่าเน่เดี๋ยวไปค้างพัทยา2 วันนะเดี๋ยวเราไปถ่ายพัทยากันมันเลยชิวๆ
โอ้โหไปทะเลไปทะเลไปทะเลเอ้ยดีใจดีใจ
โถคู่ แม่งป่าทั้งนั้นเลยที่ไปอ่ะหามึงไปถึงพัทยา
แล้วทะเลอยู่ไหนอ่ะ
นั่ง ไม่ได้เห็นคลื่นเลยอ่ะ
โอ้นี่อันนี้อะไรเนี่ยภาพนี้เป็นอะไร
ก็เนี่ยแหละที่ถ่ายทำเนี่ยพี่จะเห็นทะเลมั้ย
เหรอ
เออ
นี่กี่โมงดึกๆใกล้จะค่ำๆแต่ก็มีควันๆนะ
นี่กลางวันเลยกลางวันเลย เช้าเลย ใช่
อ๋อสร้างบรรยากาศหน่อย
สร้างบรรยากาศหน่อยนี่ดูดินั่งกินข้าวริมบึงเนี่ยแหละที่ได้เห็นน้ำเนี่ยคือบึงเนี่ยแหละ
ทะเลอ่ะ
ทะเลไม่ได้เห็น
หลอกดาวนี่
ตกกลางคืนบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้พี่พาไปโอ้เอาเว้ย
มีไหม
เดินริมหาดที่ไหนได้พากินข้าวข้างหน้าแล้วก็พากลับ โธ่พระเจ้าช่วย
ไม่ได้ค้างด้วยเหรอค้างไหม
ค้างคืนหนึ่ง
ค้างที่ไหน
ที่พัก สุดยอด
สระว่ายน้ำ
ไฟแม่งเป็นไฟแดงๆอ่ะ เป็นไฟในห้องเป็นไฟแดงๆอ่ะกดไฟแม่งติดออดออดออดแล้วก็ เข้าห้องน้ำน้ำแม่งหยดจากห้องชั้นบน
งบน้อยงบน้อย
เข้าไปนอนยกหมอนขึ้นเจอเส้นผมผู้หญิงเนี่ยหรอ อุ้ยนี่อะไร
สารกักกันอยู่โรงแรมวะเนี่ยอารมณ์เสีย
น่ากลัวมากเลย
อะไรเนี่ยนะฮะก็เรียกว่า นะฮะพูดถึงบทบาทในหนังบ้างบทบาทเป็นใครเล่นเป็นใคร
โจรไงพี่ได้เป็นโจร
ชื่อ
ชื่อฟิน
ฟิน
ฟิน
โหคล้ายๆลูกชื่อฟาส
พ่อชื่อฟิน
ฟอชื่อฟิน
เป็นโจรที่แบบเก่งอ่ะเป็นคือนักเรื่องไอ้ที่แม่งเก่งมากอ่ะแต่เดี๋ยวดูตอนตาย
ตายยังหายยัง
ตอนตายไปแล้วผมพูดพอผู้กำกับบอกมาว่าเนครับเดี๋ยวเนเล่นแบบนี้ตายแบบนี้ตายแบบนี้นั่งนึกใจ อยากต่อยหน้าผู้กำกับมากตายแบบนี้คือแบบ
ตาย
พี่เดี๋ยวรอดูเองเหอะ
เดี๋ยวก่อนตายแบบสมศักดิ์ศรี หรือว่าตายแบบอยู่ดีก็ตาย
สมศักดิ์ศรีไหมถามเลยว่ามีสีให้สักไหมถ้าตายอย่างนั้นนะโอ้โหตายแบบ ถ้าให้เดินสะดุดก้อนหินตายแม่งยังดูแมนซะฝ่า
จริงเหรอ
เออเอาเดี๋ยวไปดูตอนตายอยู่แบบว่า
แป๊บนึงมีขำๆในเรื่องนี้
อนา
มีขำด้วยเหรอ
ถใจอ่ะ
อ๋อเหรอ
อนาถใจอ่ะ
แปลว่าต้องมีแบบมีเป็นแก๊กเป็นมุมที่แบบ
ฮอลลีวูดคิดไม่ได้อ่ะ เพราะแม่งคงไม่คิดกันหรอกไอ้ประเด็นแบบนี้ฮอลลีวูด มีผู้กำกับคนเดียวที่คิดได้คือผู้กำกับเรื่องนี้
เดี๋ยวติดตามด้วยกันเศียรสยองน่าจะเป็น10 มกราได้ชมกัน
ไปปลายปีนี้แหละเขาบอกมา
อ๋อเหรอนะ